วิธีทำภาพเวทมนต์ปรากฏตัวแบบนี้ทำยังไง แต่ก่อนจะไปฟังแม่วัน มีข่าวดีจะบอกแม่วันสอนวิชาสร้างแม่แบบ 30 แม่แบบสวยๆ ถ้าเรียนหน้าช่องแล้วชอบเรียนในเซียนแม่แบบ capcut retouch ตัดต่อรุ่น 4 ยิ่งกว่านี้อีกค่ะ ใครอยากเรียนแจ้งแม่วันมาได้เลย ให้เราเข้าไปที่แอป capcut เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบนะคะ ซึ่งรูปนี้แม่วันโหลดมาจากห้อง AI หมื่นรูปนะคะ ใครอยากอยู่ห้องนี้ห้องเดียวกับแม่วันนะคะ สามารถแจ้งมาได้ค่ะ มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยเองค่ะอ่ะ กดคำว่าเพิ่มได้เลยนะคะ เมื่อมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างนะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่าอัตราส่วนค่ะ คลิกเป็น9:16 นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกคลิกที่รูปของเรานะคะ แล้วมองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ให้เพื่อนๆไปหัวข้อที่ชื่อว่าแก้ไขนะคะ คลิกครอบตัดค่ะ แล้วเลือกเป็น9:16 นะ เสร็จแล้วติ๊กถูกได้เลย ใช้ 2 นิ้วขยายรูปนะคะ ให้อยู่พอดีกับหน้าจอของเราแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนความยาวคลิปวิดีโอค่ะ มาที่ 10 วินาทีนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ด้านหน้านะ คลิกย้อนกลับ 1 ครั้ง คลิกย้อนกลับอีก 1 ครั้งตรงนี้นะคะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่าภาพซ้อน คลิกเพิ่ม overlay แล้วให้เราไปเลือกรูปถ่ายของเรามา 1 ใบนะคะ แล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ รูปมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้มองไปที่บาร์ด้านล่างนะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่า cut out ค่ะ คลิกลบพื้นหลังได้เลย เสร็จแล้วติ๊กถูกนะคะ ย่อรูปของเรานะคะ ให้อยู่ขนาดเนี่ยสัดส่วนพอดีกับโต๊ะทานข้าวแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ แล้วก็คลิกย้อนกลับนะคะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่า Mark ค่ะ เลือกแบบแนวนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดมาตรงนี้ ให้อยู่พอดีกับตัวขอบของตัวโต๊ะทานอาหารแบบนี้นะคะค่ะโอเค เสร็จแล้วติ๊กถูกได้เลยค่ะ เมื่อทำอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ ให้เราเลื่อนเขานะคะ ไปให้พอดีกับตัวคลิปวิดีโอของเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรานะคะทำการเลื่อนมาที่2 วินาทีนะคะ แล้วก็ให้เราคลิกที่ตัวรูปเราหนึ่งครั้งนะคะ ใช้คำสั่งแบ่งฉากนะคะ แล้วก็ลบตัวข้างหน้าไปค่ะ เดี๋ยวให้เราเลื่อนไปที่ด้านหน้าค่ะ คลิกย้อนกลับตรงนี้นะ แล้วไปหัวข้อที่ชื่อว่าสติกเกอร์ค่ะ ได้ให้เพื่อนๆไปเลือกหัวข้อที่เป็นวงกลมสีฟ้าตัวนี้นะคะ มันจะมีสติกเกอร์ค่ะ ที่เป็นเหมือนแบบเมจิกเยอะมากๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยแม่วันจะเลือกตัวสีชมพูตัวนี้นะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะ พอมาเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำการคัดลอกเขาค่ะ แล้วก็ขยับเข้ามาอีกตัวหนึ่งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ขยับเขานะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการคัดลอกอีกครั้งหนึ่ง ขยับตัวเขามาอยู่ที่ประมาณ 2 วินาทีแบบนี้นะคะ แล้วก็ขยับตัวเข้ามาวางไว้ท่ามบนแบบนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นตอนที่เปิดตัวเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนตัวเมจิกแล้วก็มีตัวเราขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้เราคลิกย้อนกลับอีกหนึ่งครั้งนะคะ คลิกย้อนกลับอีกหนึ่งครั้งไปกดที่รูปของเรานะคะ ตัวรูปของเราก่อนนะ วิธีการนำเข้านะคะ ต้องเป็นแอนิเมชันนะ แล้วก็เลือกให้เป็นแบบเลื่อนเข้าแบบนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะสวยปรับให้เป็น 1 วินาทีแบบนี้ เขาก็จะค่อยๆ กระจายตัวขึ้นมาดูตัวอย่างคลิปแม่วันได้เลยค่ะ